เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆร่วมชั้นทุกท่านนะคะ ดิฉันอรวรรณเตชะอุ่น จะมานำเสนอการพัฒนาทักษะการอ่าน วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานโดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านของนักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของกศนตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เนื่องจากนักศึกษากศนตำบลนาครัว ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งเป็นนักศึกษาระดับผู้ใหญ่ จากการที่ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว ส่วนใหญ่นักศึกษาจะอ่านคำศัพท์และประโยคของวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานไม่ค่อยจะได้ จึงทำให้นักศึกษาไม่มีความสนใจที่จะเรียน เป็นความคิดที่ยากต่อการที่ครูจะจัดกิจกรรมให้ประสบความสำเร็จ และดึงดูดความสนใจของผู้เรียน จึงเป็นที่มาของการทำวิจัยฉบับนี้ เพื่อศึกษาการเรียนรู้ของนักเรียนที่มีต่อการเรียนภาษาอังกฤษ ผ่านคำศัพท์พื้นฐานง่ายๆ ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของกศนตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง จำนวน ห้า คนนะคะ ประชากรกลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาที่มีปัญหาด้านการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของกศนตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง จำนวน ห้า คนค่ะ วิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ งานวิจัยเรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้แบบฝึกทักษะสำหรับนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กศนตำบลนาครัวนะคะ ได้เก็บรวบรวมข้อมูลโดยการจัดการเรียน โดยแบบฝึกทักษะการอ่าน และคะแนนจากแบบประเมินหลังเรียน ผู้วิจัยได้ดำเนินการตามลำดับขั้นตอนดังนี้ กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการวิจัย แผนการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การรวบรวมข้อมูลในการวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ผู้วิจัยได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ โดยการหาค่าสถิติพื้นฐานได้แก่ คะแนนเฉลี่ย x ของคะแนนที่ได้จากค่าจากการทำแบบทดสอบวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการทดสอบเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่ตั้งไว้ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป ตารางที่หนึ่งนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลของคะแนนผลสัมฤทธิ์ของการเรียน หลังจากนักเรียนได้ใช้แบบฝึกทักษะการอ่าน เทียบกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ ผลของการวิจัยพบว่า นักเรียนคนที่หนึ่งคะแนนหลังเรียน เต็มสิบคะแนนนะคะร้อยละคะแนนหนึ่งร้อย แปลผลก็คือผ่านนะคะนักเรียนคนที่สอง คะแนนหลังเรียนเจ็ดคะแนนร้อยละคะแนนหนึ่งร้อยผ่านนะคะนักเรียนคนที่สามคะแนนหลังเรียนหกคะแนนร้อยละหกสิบคือไม่ผ่านนะคะนักเรียนคนที่สี่คะแนนหลังเรียนสิบคะแนนได้เจ็ดคะแนนนะคะร้อยละเจ็ดสิบ ผ่านนะคะนักเรียนคนที่ห้าคะแนนหลังเรียนสิบคะแนน ร้อยละร้อยนะคะก็คือผ่านนะคะรวมเท่ากับสี่สิบคะแนนนะคะค่าเฉลี่ย แปดจุดสี่ศูนย์ ร้อยละของคะแนนแปดสิบสี่นะคะถือว่าผ่านนะคะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนึ่งจุดแปดสอง นะคะ อ่า สะท้อนคิดจากงานวิจัยนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำวิจัยที่ถูกวิธีและถูกต้องตามหลักการทำวิจัยได้รู้ว่าการทำวิจัยมีหลาย หลากหลายนะคะโดยการนำปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนของครู กับนักศึกษามาเป็นสาเหตุและปัญหาในการทำวิจัยเพื่อที่เราจะได้ทราบถึงแนวทางการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและสามารถนำไปปรับใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆได้ของผู้เรียนนะคะ ระบุผลที่จะเกิดขึ้นหลังจากการทำวิจัยแล้วนะคะนักศึกษามีการพัฒนาทักษะการอ่านคำศัพท์และสามารถมีผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านดีขึ้นรวมถึงการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะครูเกิดการพัฒนาทักษะในการทำวิจัยดีขึ้นและสามารถทราบปัญหาของนักศึกษาและสามารถมองปัญหาเพื่อนำมาแก้ไขได้ชุมชนมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาการพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ระบุแนวทางการนำผลการวิจัยไปเผยแพร่สู่สาธารณชนนะคะผลงานวิจัยอาจจะเผยแพร่ในสถานศึกษาในการประเมินผลงานครูเพื่ออาจจะเป็นแนวทางให้ครูกศน.ตำบลท่านอื่นนำไปปรับใช้ในการทำงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาของนักศึกษาตนเองได้นะคะ หากจะดำเนินการวิจัยในครั้งต่อไปจะมีมีการวางแผนการดำเนินงานอย่างไรนะคะครูจะต้องใช้เวลาในการดำเนินงานให้มากกว่าเดิมซึ่งช่วงสถานการณ์โควิดอาจจะดำเนินการวิจัยยากกว่าสถานการณ์ปกตินะคะจึงทำให้การวิจัยอ่ะอาจจะทำให้การดำเนินงานวิจัยออกมายังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นภาพประกอบการจัดการ เรียนการสอนนะคะซึ่งครูได้นำนักศึกษามาทดสอบอการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ